สวัสดีนะครับ วันนี้เจียวไข่นะครับ ใส่ชะอมนะครับ มาเริ่มขั้นตอนเลยนะครับ ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันเนาะ ก็เป็นฝีมือแม่บ้านเหมือนเดิมนะครับ เป็นคนทำเนาะ ไข่ก็ 4 ฟองนะครับ แล้วก็ชะอมก็ประมาณสักกำเล็กๆนะครับ ตีไข่ให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เทไข่นะครับเนาะ ใส่กับชะอมเลยนะครับ ปลาชะอมคือหลายแท้ หลายบ่ น้ำมันร้อนแล้วนะครับเนาะ ก็ไข่นะครับเนาะ กับชะอมลงไปนะครับ หอมนะครับเนาะ หอมมากนะครับ หอมอีหลีนะครับ
หอมอีกแล้ว
หอมเป็นตาแซ่บนะครับ
หอมอันใดจะเท่าหอมไข่เจียว
<laughs> นะครับเนาะ แม่บ้านอารมณ์ดีนะครับมื้อนี้เนาะ เจียวไข่ไปนำนะครับเนาะ แล้วก็ครวญเพลงไปนำนะครับ หอมอีหลีนี่ บ่แม่นไผเว้าเด้ อาหารเย็นนะครับมื้อนี้นะครับเนาะ อาหารเย็นค่ำๆแลงๆนะครับ โอ้ เป็นตาแซ่บเหลืองอุ้ยๆนะครับ
ฝีมือ อาหารง่ายๆ ฝีมือ ทำเองที่บ้าน
กินง่ายๆ อาหารพื้นบ้านนะครับ ผู้ใดก็ทำได้นะครับเนาะ เฮ็ดกินได้นะครับ ตอนนี้นะครับเนาะ ก็ค่ำแล้วนะครับเนาะ ฝนก็เริ่มลงมาพร้อมนะครับเนาะ เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับเนาะ ช่วงฟ้าฝนกำลังจะมานะครับเนาะ ฟ้าก็มืดนะครับเนาะ
ฟ้าไหล
ฟ้าไหลเร็วขนาดนะครับเนาะ มีช่วงค่ำๆนะครับ
เองจะดี เรียบร้อย
ก็เป็นอันว่านะครับเนาะสำหรับ
เจียวไข่ใส่ชะอม
ก็เป็นอันว่านะครับเรียบร้อยนะครับเนาะเจียวไข่ใส่ชะอมนะครับ อาหารมื้อเย็นนะครับเนาะ กินกันสองเฒ่าเนาะ ส่ำนี้ก็พอแล้วนะครับ
เวิร์ก
ใส่จานแล้วนะครับเนาะหน้าตากะ จะออกมาประมาณนี้นะครับเนาะ กับหอมนะครับเนาะสีเหลืองนะครับเป็นตากินขนาดนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีนะครับ